ดูครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอก้องดีเซลครับผม นี่เลยครับ มาดูข้อดีของปุ๋ยเขาเพชรนะ ผมทำให้คลิปพี่ๆดูกันว่า ปุ๋ยเขาเพชร ระยะเวลาการใส่ไป10 กว่าวันเป็นยังไงไปดูกันครับ ไปเลย เอาดูต้นที่ กำลังสวยเลยนะ นี่ครับ โอ้ย ดูครับ หญ้าเริ่มขึ้น วันนั้นที่ผมใส่ไปนะครับ มันไม่ได้หญ้าเขียวแบบนี้แต่ตอนนี้หญ้าเริ่มเขียว ใบก็เริ่มสวยครับ นี่ครับ ใคร อยากดูตอนที่มันยังไม่กลางนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างๆกดเข้าไปดูได้นี่ครับ11 วันพอดี ระยะเวลาคืบหน้าของเขาครับดูใบครับ นี่ครับผมฉีดยาไปเมื่อเช้านะ นี่ครับเพี้ยไก่ก็ไม่มีแล้ว สลายไปตามสภาพครับ ฉีดยาหนอนยาแมลง เพี้ยไฟอย่างนี้ครับเนี่ยครับ ก็คืบหน้าขึ้นมาสวยเลย ใบมาเต็ม เปรี้ย ใช้คำว่าเต็มเปรี้ยเลยนะ นี่ครับ ข้อดีของปุ๋ยเขาเพชรเป็นยังไงมาดูนี่ครับ ให้ดูเลยนะ ดูหญ้าครับ หญ้าโดนปุ๋ยแล้วก็ตัวนี้ไม่โดนปุ๋ยคนละสีเลยนะ ดูนะตัวนี้เขียวกระจีเลยตัวนี้ออกจะเหลืองๆเพราะว่าตรงนี้ไม่โดนปุ๋ย แต่ตรงนี้มันโดนปุ๋ยมันสวย สดชื่นหญ้ายังสวยอะครับ ถ้าภาษาอะไรทุเรียนนะ นี่ครับ ต้นที่หนึ่งครับนู่นต้นที่สอง ต้นนู้นนะจะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วใส่ปุ๋ยครับฟื้นเลย ไปดูอีกต้นนึง ไปครับ ตอนนี้ทุเรียนเล็กนะ ก็ ตอนนี้ยอดก็เริ่มจะแตก ต้นต่อไปครับ ข้อดีดีไหมดีครับดีมากเลยแหละ นี่ครับโอ้ยยา อย่างสวยอ่ะนี่ครับ นี่ครับของผมจะเป็น เขาเพชรล้วนๆนะ นี่ครับ สูตรต่อไปของผมก็ชุดใบที่ แตกใบมาใหม่ปุ๊บผมจะอัดแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องใส่ครับไม่จำเป็นต้องใส่แล้ว เพราะว่าเขายังกินแล้วเขาจะกินแล้วเนี่ยครับนี่ครับ สวยๆเลยครับนี่ กินอาหารเต็มที่ครับดูหญ้าครับ เขียวขจี เดี๋ยวต้องมาซ้ำตัดหญ้าสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเราไม่มาตัดหญ้าเนี่ย ปุ๋ยเนี่ยครับหญ้ามันจะกินหมด เรียนจะไม่ได้กินครับ นี่ครับผมก็สูตรของผมจะไม่แต่งเยอะ เนี่ยคิดว่าตรงนี้เดี๋ยวมาเอาสักกิ่งก่อนตรงนี้ครับ ตรงนี้มาเอาสักกิ่งหนึ่ง สวยๆเลยครับ ดูครับยอด เดินดีมาก อันนี้ <laughs> ไม่ได้ฉีดไป ก็พี่ท่านใดที่มีทุเรียนรุ่นนี้อยู่หรือเป็นทุเรียนเล็กนะใส่ได้หมดเลยครับ ผมจะพาดูทุกต้นนะเป็นทุเรียนเล็กของผมก็ไม่มีกี่ต้นนะประมาณสัก40กว่าต้นทุเรียนเล็กนะ นี่ครับมาดูต้นนี้ นี่ครับความคืบหน้า ถ้าใครว่าไม่คืบหน้าปกติก็ไปย้อนดูคลิปหลังได้เลย โคตรจะดี นี่ครับ ใบมานะยอดสวยๆเลยครับ สวยๆกันเลย ครั้งต่อไปก็ อีกสัก10 กว่าวันนะ10 กว่าวันนะเดี๋ยวก็อัดต่อเนื่องครับ10 กว่าวัน เดี๋ยวใบนี้แก่ก็ อัดต่อครับ ดึงยอดต่อไป นี่ครับต้นนี้ครับดู เต็มเปรี้ย สวยมาก ก็ฉีดช้าไปหน่อยนึงยาแมลงก็ใบหยุกๆยุ่ๆมั่งครับบางต้นนะ ก็ฉีด ยาช้าไปเพราะว่าไม่ไหวครับฝนมันตกทุกวันนะไม่ได้ฉีดครับก็ ให้มันกินบ้างไม่เป็นไรหรอกครับนี่สวยเลย นี่เป็นเปรี้ย หามบลอยบลอยครับ ในต้นนี้ครับ นี่ครับข้อดีของปุ๋ยเขาเพชรนะ ใครว่าไม่ดีก็ช่างครับแต่ ผมใช้งานจริงครับนี่ พี่ๆใช้ปุ๋ยอะไรกันครับคอมเมนต์หน่อยนะดูหญ้าครับ นี่ ดูหญ้านะ ตัดพร้อมกันนะแต่ตรงนี้ มันจะหญ้าเนี่ยจะขึ้นไวกว่าตรงที่ไม่มีปุ๋ย ครับดีไม่ดีดูหญ้าครับเขียวขจีอย่างสวยอ่ะ นะครับตรงนี้ก็ตัดเสร็จไปหนึ่งที่ นี่ดูต้นนี้ก็ขึ้นต้นนี้จากโทรมๆนะ ก็สวยเลยครับ นี่ โอ้ย ดูครับ สวยไหม พี่ว่าสวยไหมล่ะ11 วัน หลังจากใส่ปุ๋ยไปนะ ก็ คลิปมันแจ้งเตือนว่า11 วันผมว่าทำคลิปให้พี่ดูดีกว่า ว่าเห็นคนดูเยอะดิ คนสนใจปุ๋ยเขาเพชรก็นี่ครับใช้งานจริงนะ ก็อยู่แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยครับใบเขียวกระจี ออกยอดดีใบมาเต็ม นี่สวยๆนี่ครับทุกต้น ทุเรียนแก่คงไม่ต้องพูดถึงนะเพราะมันมาอยู่แล้วปกติของมันนะแต่ทุเรียนสาวเนี่ยบางทีมันจะหยุดมั่งไม่หยุดมั่ง มามั่งไม่มามั่งแต่ถ้าเป็น เขาเพชรเอาอยู่ครับ พาดูทุกต้นนะทุเรียนแก่ ทุเรียนแก่ครับยอด ตอนนี้ก็เริ่มจะมาใหม่ ต้นนี้ครับเช้ากว่าเพื่อนเลย ต้นอื่นนี่มาปกติครับดูต้นดูกัน ไปดูต้นนี้กันครับ นี่ สวยไหมพี่ พี่ว่าสวยไหมล่ะ นี่ครับ ถูกยาไป สะเดี้ยงไหมครับ แห้งคาใบไปเลย แห้งหมดเลยครับ ดูครับแห้งหมดเลย ถูกยาไปนะ เมื่อเช้านี่ครับเนี่ยแห้งหมดเลย สวยมากครับ ผมจะฉีดเดือนละ3 ครั้งนะ เดือนละ3 ครั้งครับ ไม่ต้องไปอาทิตย์ละครั้งนะผมฉีดยาใบเนี่ยเดือนละ3 ครั้ง ผมจะจดเป็นกระดานไว้เลย วันไหนมั่งเวลาไหนมั่ง ยอดมาแบบนี้นะ แบบนี้ทีนึง แบบนี้ทีนึงแล้วก็ใบจากกลางทีนึงแล้วก็เพสลาดอีกทีนึงแล้วก็อีก3 ครั้งแค่นั้นครับ ไม่ต้องฉีดมันมากมายครับก็ตามสูตรของผมนะ ก็แค่นี้เลย จะออกจะสวยแบบนี้เลย นี่ครับก็มาดูก็ให้ดูเลยนะ ว่าปุ๋ยเขาเพชรดียังไง ดีแบบนี้เลยครับ11 วัน สภาพแบบนี้เลย นี่เลยครับ โอเคครับถ้าอยากดู ความคืบหน้าแบบไหนคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันใส่อีกทำคลิปอีก <laughs> แบบนี้ดีกว่า ให้พี่ได้ดูกันว่าดีหรือไม่ดี หรือ เป็นอย่างไร ประมาณนี้นะ นี่ครับ สวยเลยครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่า ดีหรือไม่ดีครับสวัสดีครับ